สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับเรามาดูการ ทำความสะอาดนะครับเครื่องตัดหญ้าครับตอนนี้เราก็แกะมาแล้วนะครับ <coughs> แกะเรียบร้อยครับ ส่วนใหญ่เราใช้งาน ใช้งานไปครับนี่จะเป็นพวกคราบน้ำน้ำมันสองทีครับ ฝุ่นจะมาติดตรงนี้ครับ เราก็จะมาล้างกันครับ ล้างด้วยเบนซินครับ <coughs> ล้างด้วยเบนซิน นี่เดี๋ยวพวกนี่กองกองฝุ่นครับในกองฝุ่น มาดูกันครับว่าเราล้างอย่างไรครับ เราล้างแบบนี้เราไม่ต้องใช้ หม้อลมเป่าครับ แบบนี้เราไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะเราล้างข้างนอก เพื่อเอาเอาเศษฝุ่นออกเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะใช้แปรงนี่นะครับ แปรงทาสีล้างครับ แปรงแบบนี้ครับล้างนะครับ อ่าเรามาดูครับตอนนี้เราล้างพวก กองฝุ่นครับ แบบบีบแบบนี้ครับอันนี้นี่ก็สะอาดแล้วครับเนี่ยครับเก็บไว้ เสร็จแล้วเราก็มาดูขั้นตอนตรงนี้ ปิดฝาครับเดี๋ยวคว่ำ มาล้างครับ จะล้างเอาฝุ่นออกครับ ถ้าเราใช้ไปฝุ่นมันติดครับท่านผู้ชม นี่เราใช้ล้างแบบนี้ครับ แบบนี้ก็สะอาดแล้วครับแบบนี้ล้างครับสะอาด ถ้าเราใช้งานเราก็ต้องหมั่นล้างนะครับท่านผู้ชมหมั่นล้างหมั่น ทำความสะอาด เครื่องตัดหญ้าเขาก็จะ ทำงานให้เราดีครับ มีอะไรติดเปล่า ในพวกน็อตนี่ครับ หายไปไหนละ <laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยว มันหายไปตัวครับ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยหาครับ หลุดไปแล้ว พวกน็อตพวกนี้จะชอบหาย <coughs> มาล้างไปก่อน เราจะล้างพวกนี้ครับมันสอดอยู่ในนี้นะครับในฝุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้า ฝุ่นมันติดมากเกินไป ก็จะทำให้ สายพวกนี้นะครับ ทำงานไม่ดีครับ สายไฟแล้วก็พวก คราบฝุ่นจะไปติดกับ คาร์บูเรเตอร์เนี่ยครับคาร์บูเรเตอร์พวกนี้ครับ นี่นะครับ พอเราล้างอันนี้มันเหมือนใหม่เลยครับท่านผู้ชม เราใช้เราใช้งานไปเราก็จะมั่นใจนะครับว่า เขาสะอาดเรียบร้อยแล้ว เจ้าเครื่องพวกนี้เขาชอบ สะอาดครับ <laughs> เขาชอบสะอาดไม่ให้ฝุ่นติดนะครับ ติดบ้างแต่อย่าติดมากเกินไปนะครับ นี่ครับเราต้อง หมั่นล้างพวกเขาบ้าง ตัวนี้ครับสำคัญพวกคาร์บูเรเตอร์นี่นะครับ เวลาเราออกหน้างานนี่เรา งานเราต้องเสร็จครับ เราไม่สามารถที่จะ พกเครื่อง เราไม่สามารถที่จะพกเครื่องยนต์ไปสองเครื่องยนต์ได้ครับ บางโอกาสก็พกได้ครับ บางโอกาสก็เอาไปเครื่องเดียว <laughs> นี่ครับล้างแบบนี้ครับ เขาก็จะสะอาดให้เราใช้ได้ครับ ล้างเข้าไปครับนี่ล้างเข้าไป แบบนี้ครับ ล้างเข้าไป พวกสตาร์ทนี่ก็เหมือนกันครับนี่ล้างครับล้างได้นะครับนี่ ล้างเอาฝุ่นออกบ้าง สายสตาร์ทเขาก็จะสะอาดครับ ใช้งานได้ตลอดกาล แล้วก็จากตัวนี้อีกครับนี่ นี่ เจ้า คุมหม้อกรองนะหม้อกรองลม หม้อกรองกันฝุ่นครับ นี่นะครับ เราจะทำความสะอาดก็แบบนี้นะ เดี๋ยวผมผมหาหาน็อตเจอแล้วครับ กระดาษสีดำน็อตสีดำ <laughs> ปนกัน มองไม่เห็น นี่ครับล้างแบบนี้ครับ ตรงนี้เราจะเรายังจะไม่แกะตัวนี้ครับล้างข้างนอกพอครับ นี่ล้างแบบนี้ เดี๋ยวปล่อยน้ำมันให้เขาแห้งครับ เขาแห้งเราก็ประกอบ เสร็จเรียบร้อยครับ ไป ยกไปต่อไปเราก็จะ เอียงได้ครับเอียงได้ ต่อไปนี้เราก็จะประกอบ ให้เขาเข้าเหมือนเดิม แบบนี้ครับเออเกือบลืมนะครับนี่เออเข้าแบบนี้ถูกไหม เออถูก <laughs> เราก็ ขยันทำครับท่านผู้ชมบ่อยๆครับเราทำบ่อยๆเราก็จะ เกิดความชำนาญครับ เกิดการเรียนรู้ บางครั้งผมไม่ได้ทำนานนี่ผมก็ลืมเหมือนกันครับ ขันเข้าไปครับแบบนี้ครับ ดูเผินๆเขา ไม่มีอะไรครับดูเผินๆนะดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว บางครั้ง เขาก็จุกจิกเอาเหมือนกันครับ เครื่องยนต์พวกนี้นะครับ กันฝุ่นนะครับนี่ ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับนี่ หาพวกนี้ก็ได้เนี่ยสกอตไบรท์อย่างนี้มาตัดตัดเอา ทำมันเป็นรูนะแต่ต้องมันมีแบบก่อนนะ อันนี้ก็กันฝุ่นเหมือนกันครับกันฝุ่นเข้าไปด้านในนู่น อ้าว ใส่แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะประกอบขอบเข้าแล้วครับ รุ่นนี้ดีครับมันมีน็อตขันแบบนี้ไม่หายครับ มันมี ยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อ ยี่ห้ออื่นนะครับบางครั้ง ของราคาแพงนะครับราคา เกือบ เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับ เก้ากับแปดพันนี่เขาทำตัวนี้ไม่ค่อยดีครับ สวมอัดเข้าไปเฉยๆไม่มีน็อตยึดครับ ใช้ไปใช้ไปแบบเครื่องมันกระเทือนนะหายนะครับท่านผู้ชม ฝานี่เคยหายครับผมเคยหาย แต่มาใช้รุ่น รุ่นรุ่นนี้มันมีน็อตขันไม่หายแล้วครับ ฝาไม่หาย ส่วนมากมันหล่นหายแล้วครับท่านผู้ชมมันมันกระเทือนนะครับกระเทือนไปกระเทือนมานี่หล่นหายเลยครับ ยิ่งมันเป็นสีดำด้วยครับ มัน ปนกับหญ้าครับสีดำเลยนะ ถ้ามันเป็นสีแดงเอออย่างนี้ค่อยค่อยค่อย หายยากหน่อย ส่วนใหญ่ชาวฝาตัวนี้มันสีดำครับเขาไม่ทำสีแดงมาให้เรา จริงๆน่าจะทำสีแดงนะครับ <laughs> สีแดงมันตกเวลามันหล่นป้นเราหาง่ายนะ เราก็มาทดลองดูครับ พวกนี้ กดออกหน้างาน เราลองเราลองเครื่องนะครับท่านผู้ชมถ้าเราสตาร์ทเครื่องนะครับ เราต้องดึงโช้คขึ้นซะก่อนนะครับ ดึงดึงโช้คขึ้นถึงเราจะ สตาร์ทสตาร์ทเครื่องได้นะครับ มาลองดูครับ ลืมบอกไปครับอันนี้ผมต่อขาครับ รุ่นนี้ขามันจะสั้นนะครับท่านผู้ชม ขามันสั้นเพราะเวลาเรา เราสตาร์ทนี่เราจะ ใช้เท้าเข้าไปอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่เท้าเรานะครับนี่เท้า เราจะสอดเข้าไปเหยียบอย่างนี้นะครับเพื่อให้ ดึงสตาร์ทมันมันจะได้มันจะแน่นๆมันมันจะไม่ได้ไม่โยกขึ้นมานะครับ เหยียบแล้วก็กดงี้ด้วยนะครับ เราสตาร์ทจะได้ จะได้แข็งแรงนะครับ แบบนี้เขานั่งสบายแล้วเราเราเหยียบนะครับเราต่อต่อขามาครับให้มันยาวๆสามารถ เท้าเหยียบเขาได้ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเพราะผม ตอนนี้เครื่องมัน เครื่องมันติดครับ เครื่องมันติดเดี๋ยวผมดูดูสาย สายตัวนี้ก่อนครับ สายตัวนี้ว่า ลูกลูกลูกอะไรลูก ลูกลอยเขาติดไหมนะครับเดี๋ยวผมต่อเทียบให้ครับ เอาละครับเราจะลองสตาร์ทแล้วครับ ลองเครื่องมันตรงนี้ครับตรงนี้ เห็นนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ จากตรงนี้นะผมมาปรับตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้แล้วมาเร่งตรงนี้ดูครับ เดี๋ยวผมหาอะไรไปลองที่หัวมันก่อนครับ โอ้ย ลองที่หัว เพราะว่า มาลองที่หัว เอาละ จะได้แน่นหนามา เอาละครับ ทีนี้เราลองได้แล้ว ผมว่าเอานี้ออกครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว เอาแล้วเราลองดูครับนี่ ไม่ได้สายมันค้างครับ ปรับสายครับ ลูกลอยค้าง ลองอีกครั้งครับ นี่ครับท่านผู้ชม เครื่องแบบ เครื่องตัดหญ้านะครับทุกยี่ห้อเขาจะมีตรงนี้นะครับ มีตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เขาจะไว้ปรับสายพวก เร่งน้ำมันนะครับจากตัวนี้ก็ มีความสำคัญนะครับนี้นะครับ นี่ครับมันมีเกลียวตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นปรับเข็มน้ำมันเหมือนกันครับตัวนี้นะ แล้วก็มาปรับสองตัวนี้นะครับ จูนให้เขาเข้ากันได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ